ถ้าคุณกำลังคิดจะ move on นะครับ ผมขอร้องดูคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ นี่เป็นภาพนะครับที่ผมให้คำปรึกษาเป็นการส่วนตัวที่เราเรียกว่า one on one ทางโทรศัพท์นะครับ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งอยากจะ move on แต่ยังเกิดความสับสน ผมก็เลย coaching ถ้าใครนะฮะต้องการ coaching แบบคลิปนี้นะ ติดต่อมาทางไลน์นี้เลยครับ เอาละฮะ เดี๋ยวไปดูซิว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอยากจะ move on แต่เธอต้องคิดยังไง อยู่ฟังนะ อันเนี้ยคือความเข้าใจผิด ของมนุษย์หลาย ๆ คนกับคำว่า move on move on คือมันจะไม่รู้เลยครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะเราต้องไม่ต้องการจะรู้ด้วย you move on แล้วอยากให้เขาเสียดาย แปลว่า you หวังว่า you move on แล้วอยากให้เขาเสียดาย เพื่อให้เขากลับมาง้ออยู่ อันนั้นไม่ได้เรียกว่า move on ครับ อันนั้นเรียกว่าใช้หนึ่งวิธีในการเรียกร้องความสนใจ แล้วอยากให้เขากลับมาง้อเราครับ มันคนละความหมายกัน คราวนี้การที่ต้องการจะให้เขาง้อเนี่ย การที่เราอยากให้คนมาง้อเนี่ยแปลว่าเขาต้องเห็นคุณค่าเราระดับสูงหรือต่ำฮะโอเค การที่เขารู้สึกว่าเรามีคุณค่าระดับสูง แล้วที่เราจะไปเขาถึงง้อถูกไหมแต่การที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเราคุณค่าน้อย คือคำว่าคุณค่าน้อยแปลว่าอะไร เวลาอยู่ด้วยแล้วมันทรมานอ่ะกดดันอ่ะเครียดมีแต่ความทุกข์ไม่เคยมีแบบความสดใสความเบิกบานในบ้าน คราวนี้พอเราเป็นแบบนี้คำถามคือ ใครอยากจะง้อคนแบบนี้กลับไปคบด้วยวะเราอยากจะง้อใคร เราอยากจะง้อคนที่อยู่กับเราแล้วแบบเชี่ยชีวิตแม่งโคตรดีอ่ะใช่ไหมเหมือนข้างนอกแม่งแย่ไงก็ตามเรามีคนที่รักเราเรามีคนที่แบบอยู่กับเราแล้วทำให้หัวใจเราฟูอ่ะแล้วคนแบบเนี้ยเวลาจะไปอ่ะโอ้ยเราไม่ให้ไปนะเพราะถ้าไปเราจะไปรู้สึกแบบนี้กับใครที่ไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขาง้อตอนอยู่ด้วยมันต้องเป็นคนแบบไหน ต้องดีกับเขาให้ได้ก่อนนะนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องสร้างให้มันเกิด อยู่ก็ตื้อสิครับ <laughs> ขอโทษสิครับ แล้วก็ทำให้มันเหมือนกับคนที่สำนึกสิครับ ฟังนะ อยู่เป็นคนที่อายุมากกว่า มีประสบการณ์ชีวิตดีกว่า รู้เยอะกว่า แต่อยู่ไปทำให้เขาไล่อยู่ได้เนี่ยแปลว่าเราทำผิดทางสุดๆ ตรงนี้ถูกต้องไหมแล้วลึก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 อะลึกๆที่จิ๊บอยากจะบอก กับยูก็คือ ยูรู้อะว่ามันจะมาถึงวันนี้อะยูรู้ ว่าการกดดันมนุษย์คนหนึ่งอะมันนำพามาซึ่งความรู้สึก หนัก รู้สึกเครียด รู้สึกไม่ไหวยูรู้ไงแล้วยูก็ทำคราวนี้ ยูรู้ว่าทำยังไงมันถึงพัง เราลองเปลี่ยนเข็มทิศใหม่สิครับว่า ทำยังไงวะ ถึงทำให้อยู่กันได้อย่างมีความสุข เก็ตไหมแล้วก็เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยไงครับ ง้อสิครับ ขอโทษสิครับทำตัวร่าเริงสิครับ หาอะไรกินอร่อยๆกัน ไม่ร้องไห้ไม่ดราม่า ไม่ทำแบบเดิมแม้แต่นิดเดียว แต่ทำทุกอย่างตรงกันข้ามแบบเดิมหมดเลยครับ โอ้ยแล้วที่เรียกที่ผ่านมาทำแบบไม่เฟกจนเขาจะไล่ออกจากบ้านอันนั้นโอเคเหรอครับ อันนั้นอ่ะไม่เฟกนะ ในภาษาของยูเรียกว่าอันนั้นคือของจริงคือตัวจริง ถ้าผมเป็นผู้ชายคนนั้นนะ ผมคงบอกพี่เฟกให้ผมหน่อยเถอะเราจะได้อยู่กันได้ ถ้าสิ่งนั้นที่พี่เรียกว่าเป็นตัวจริงอ่ะแล้วบ้านต้องแตกอ่ะเฟกเหอะเข้าใจไหม และนั่นแหละฮะ ตัดสินใจดีๆก่อนเข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อการ move on คุณจะได้ไม่รู้สึกผิดในอนาคตนะ ถ้าใครนะฮะต้องการความรู้เหล่านี้นะฮะหรือต้องการจะพัฒนาความรักของคุณ คุณสามารถนะครับเรียนคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยนั่งอยู่ที่บ้านสบายๆ เพียงติดต่อทีมแอดมินของผมทางไลน์นี้ครับ และเดี๋ยวเขาจะอธิบายนะฮะว่าคอร์สไหนเหมาะกับคุณปัญหาไหนที่จะต้องใช้คอร์สไหนแก้ ก็อยากจะให้ทุกท่านสบายใจนะครับ เรารู้จักกันแล้ว ผมไม่ปล่อยมือคุณ คุณก็อย่าปล่อยมือผม get ป่ะ?